สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาถ่ายขบวนรถ 445 กันนะครับ มาดูนะว่าวันนี้จะได้รถจากอะไร ขออภัยในความมือสั่นนะครับ พอดีกำลังเดินไปตรงตัวสถานีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเขตสถานีแล้วนะครับ มาแล้วครับ เหมือนจะเป็น gea นะครับ gea ใช่จริงๆด้วยนะครับ gea gea นะครับ มาดูว่าจะเป็นเบอร์อะไร มีแววเหมือน 4538 นะครับ 4538 มาแล้วครับ เหมือนจะเป็น 4538 ดูนะครับ ดูจากสีนะครับ เข้าแล้วครับ เข้าในทางชานชาลาที่ 1 นะครับ เบาเครื่องมาแล้วครับ เข้าชานหนึ่งครับ ขอไปความรู้สึกครับ มาแล้วครับ 4538 ครับพร้อม จ้างเครื่องนะครับ จ้างเครื่องนะครับ ขบวนนี้มีห้องน้ำกลางนะครับ เป็นขบวนรถ 445 นะครับ ชุมพรหาดใหญ่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับท้ายดีครับเดี๋ยวก็ซึ่งจะจอดในชานชาลาหนึ่งนะครับ โยโฮ เดี๋ยวผมพาไปถ่ายตอนรถออกนะครับ เดี๋ยวจะมีเป็นคลิปที่ 2 ครับ ขอบคุณครับ